นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกทวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวะมนุสสานังพุทโธภควาติ กราบบูชามิบูชามะ ท่านดูนะผงผุดตรงลูกตาท่านดูนะฮะ แล้วมีเส้นจานยันเนี่ยผ่านแก้ม นะครับพิมพ์ดีดไม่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 ละเอียดนะฮะ นะท่านดูนะฮะเส้นจานยันเนี่ยผ่านแก้มทุกองค์เลยครับ นะครับทุกองค์เลยนะฮะ ท่านดูนะครับเส้นจานยันเนี่ยผ่านแก้มนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นนะท่านดูนะฮะเส้นจานยันผ่านแก้มสดๆนะลืมเอาไม้จิ้มฟันนะฮะ เส้นจานยันผ่านแก้มผงผุดทุเมตตา นะแล้วดูหมวกท่านนะครับหมวกท่านเนี่ยเป็นอู่ทองนะครับศิลปะอู่ทองสมเด็จเชียงแสน สุโขทัยชลูด นะอู่ทองท่านจะเป็นลักษณะลักษณะหมวกเช่นนี้นะท่านดูนะฮะ แล้วท่านดูเนี่ยช้างทั้งองค์นะฮะ ช้างทั้งองค์นี่มาประกอบเป็นองค์พระพุทธองค์ นะท่านดูนะครับผงผุดช้างทั้งองค์นะฮะทั้งองค์นะทุกทุกอย่างเป็นช้างหมดท่านนะ แล้วก็มาประกอบเป็น พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะแล้วย่อส่วนนะ ย่อส่วนนะเป็นเป็นพระศิลปะอู่ทองย่อส่วนนี่ผงสุพรรณครับ นะอายุเก่าครับไม่ทราบท่านท่านดูนะเดี๋ยวเรา เราย่อๆนะท่านดูนะฮะท่านดูเนื้อท่านดิฮะ หด นะเหมือนสมเด็จนะหดยุบวัดผงผุดเหมือนเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ คือเหมือนเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะฮะดูให้ดีนะฮะ ใบเสมาดูให้ดีนะฮะ ตรงใบเสมานะฮะ ใบเสมาขวามือเรานะไปปลายมือนะฮะท่านไปดูหลวงปู่เอี่ยมวัดอ่า หนังนะสดๆครับ นะปลายจีวรไอ้ปลายเสมานั้นทำไม่เหมือนครับ นอกนั้นเหมือนเหมือนเหมือนมากทุกจุดครับ ทุกจุดครับถึงบอกว่ายุคคอมพิวเตอร์เนี่ยฮะ นะยุคคอมพิวเตอร์นะหัวใจนะหัวใจยุคคอมพิวเตอร์นะสองศูนย์สองสี่เนี่ย ไม่แข็งไม่เจาะจงให้เป็นนะ โอ้เก่งมากครับเจอจุดนี้เจอทั้งเหรียญเลยครับเหมือนสมเด็จครับ ผมมองอยู่โอ้โห ทั้งเส้นเหล็กจานจานแต่จานจานไม่ใช่จานยันเนี่ย เส้นขอบเส้นอะไรเนี่ยจานหมดเลยนะฮะแต่ก็ยังยังแข็งอยู่นะฮะนะเหล็กจานอะไรยังแข็งอยู่นะฮะเหมือนมากครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมที่ออกมาเมื่อต้นปีหรือไงไม่ทราบเห็นเพื่อนไลน์มาเขาบอกเนี่ย เก็บไว้ตั้งนานแล้วเนี่ยได้คลิปมาเมื่อต้นปีที่แล้วอะไรเงี้ยนะ ได้ปีหนึ่งเลยผมก็มามาดูโอ้โห เหมือนครับ นะเหมือนครับเหมือนมากครับเหมือนทุกอย่างครับเหมือนสมเด็จครับ สมเด็จเนี่ยคุณไปดูลุงพุทธเนี่ยคลิปที่ผ่านมาไม่นานเนี่ยนะเขาต้องสะบัดผิวนะฮะนะถ้าถ้าดูองค์นี้นะครับผงสุพรรณเนี่ยเขาสะบัดผิวแล้วก็หด นะคุณดูนะฮะ ยุคไหนยุคอยุธยานะผมเข้าใจว่าเป็นยุคอยุธยาอู่ทองอะไรนะท่านดูนะฮะแล้วเขาจะหดเหมือนกระดูกนะหน้าทั้งทั้งองค์นะแล้วเป็นช้างทั้งองค์แล้ว เป็นผงเกสรท่านดูนะฮะผงก็ชมพูนะฮะท่านดูแล้วดูเหลี่ยมดูคมเนี่ยท่านดูนะฮะ ท่านดูหน้าพระแท้นะท่านดูนะฮะ เหมือนพระพุทธรูปย่อส่วนมานั่งเหมือนซุ้มกอเทาดำเหมือนซุ้มกอองค์หรือผงสมเด็จอะไรหลายองค์นะคุณดูคุณต้องไล่ตั้งแต่สังเกตหนึ่งมาจนถึงสังเกตห้าสิบแปดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยแล้วท่านจะเข้าใจเรื่องยันเรื่องอะไรนะฮะเหมือนสมเด็จเนื้อตะกั่วโอ้โหยันชัดเลยนะท่านดูนะฮะยันชัดมากนะท่านดูนะฮะ ท่านดูผงผุดท่านดูนะฮะ กลัวข้อมูลเต็มนะครับท่านนะฮะ เดี๋ยวข้อมูลเต็มนะท่านดูนะฮะหมวกท่านเนี่ยศิลปะ อู่ทอง แล้วดูการหดเนี่ยแล้วดูเนี่ยเส้นจานยันเนี่ยทั้งหน้าเลยท่านแล้วเนี่ยผงผุดตรงลูกตาท่านเห็นไหมฮะ คือถ้าแข็งเนี่ยนะ แข็งนี่ไปไม่รอดทั้งลังนะท่านดูเหมือนมีหนวดท่านเห็นไหม ท่านดูนะครับเนี่ยท่านดูนะฮะเนี่ยผงเนี่ยผมเล่นมาตั้งแต่สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับ บ้านกลางนะฮะสมเด็จเขามาเอาสมเด็จผมไปวัดระฆังได้บ้านกลางวัยรุ่น นะสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดสร้างพระสมเด็จนะฮะ เข้าใจหมดครับคือคือคือบอกแท้ได้บอกเก๊ได้ท่านดูเลยครับ แล้วถ้าท่านดูผงผุดที่เม็ดตานะ แล้วท่านดูเส้นนะผ่านตรงหูแล้วท่านดูจุดจุดตรงหูเห็นไหมฮะ แล้วพอท่านเห็นจุดจุดตรงหูท่านจะมองเข้าไปลึกข้างในนะ โอ้โหจุดจุดจุดเหล็กเส้นเหล็กจานยันท่านดูนะฮะ แล้วเนี่ยเหมือนสมเด็จนะฮะผงท่านดูผงนะฮะเหมือนสมเด็จไหมท่านดูให้ดีนะฮะ ผงเหมือนกับสมเด็จครับท่านท่านดูนะฮะเดี๋ยวเราดูผงสมเด็จกันนะเอ๊ะเขาบอกไอ้นี่นี่มันเนื้อดินแล้วไป ไปไปพูดผงได้ไง คุณมาดูผงผงที่เขาทำห้าประการนะท่านดูนะฮะ ต่างชั้นต่างวรรณะนะฮะท่านดูนะฮะเป็นผงครับ ถ้าคุณเข้าใจผงอันนี้แล้วแล้วคุณไปส่องผงสมเด็จแล้วคุณก็จะเข้าใจอีกอีกอย่างหนึ่งนะฮะส่องผงสมเด็จแล้วคุณมาส่องผงเนี่ย นะท่านดูนะส่องผงสุพรรณเนี่ยท่านดูผงเนี่ยเราลองไม่ไม่มองแล้วเรานึกถึงว่าก้อนนี้เป็นก้อนสมเด็จหรือก้อนเนี่ยเป็นก้อน หลวงพ่อโตบางกระทิงแต่บางกระทิงเนี่ยก็จะหยาบถ้าองค์เนี่ยเป็นพระรอดล่ะ นะครับท่านลองนึกนะท่านลองมาศึกษาความเก่านะท่านดูนะ ท่านดูเนี่ยเขาจะหดท่านดูนะเขาหดนะท่านดูหดแล้วดูเขาสะบัดมูลสูงมูลสูงคือสิ่งที่สูงที่สุดบนองค์พระเหมือนที่ present องค์สมเด็จลุงพุฒนะท่านคุณชัยทัศน์เตชะไพบูลย์เจ้าของนะฮะ ท่านทรงโปรดให้ส่องเกือบราวสองชั่วโมง นะแล้วก็เคาะศีรษะด้วย สิบ เอ็กซ์ สิบ เอ็กซ์ ครับเนี่ยท่านท่านดูเลยครับ ท่านดูหน้าท่านนะท่านดูหน้านะกูข้อมูลเต็มนะท่านดูเถอะ เนี่ยท่านดูเลยครับ ท่านดูนะฮะ ผงเหมือนผมสมเด็จนะ คือผงเหมือนพระแท้บอกยังไงดีอ่ะ แล้วท่านดูนะฮะเสี้ยนไม้เต็มไปหมดเลยท่านดูนะ นะทิวไม้เสี้ยนไม้เหมือนสมเด็จวัดระฆังนะเนี่ยถ้าเป็นสมเด็จวัดระฆังนะหรือว่าเป็นพระรอดเนี่ยยังไงก็แท้ครับ เราดูความเก่าให้ออกท่านดูนะท่านท่านดูผงเนี่ยผงวุ้นท่านดูเนี่ยท่านลองมองเม็ดที่เล็กที่สุดที่ท่านสามารถมองได้นะแล้วท่านลองมองให้ดีตรงนั้นนะ แล้วท่านเนี่ยผมก็พยายามเอา สิบ เอ็กซ์ ขยายเข้าไปเม็ดที่มองสุดตาแล้วขยายเข้าไปอีกนะท่านนะ ก็เล่นกับแสงไฟแสงสีท่านดูเนี่ยผงวุ้นเต็มไปหมดเลยท่าน แล้วก็เส้นเหล็กจานเนี่ยวิ่งผ่านแล้วผงผุดที่เส้นเหล็กจานแล้วจะเป็นยันนูนหรือเปล่านะฮะไม่ทราบครับศึกษาอยู่นะเดี๋ยวศึกษาอยู่ยันนูนหรือเปล่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูท่านใกล้ๆนะท่านท่านดูเนี่ย ท่านดูส่วนทรงองค์เอวเนี่ยเขาหด เขาไม่แข็งหัวใจนะหัวใจยุคคอมพิวเตอร์สองศูนย์สองสี่เขาไม่แข็งท่านดูเนี่ย เขาไม่มีอะไรแข็งไม่มีสะดุดตาเขาหดเขายุบเขารัดท่านดูนะ นะท่านดูอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปดูข้างๆเลยไม่ต้องไปดูข้างหลังนะฮะข้างหน้าแท้แล้วอะ ยังไงก็แท้ท่านดูเดี๋ยวผงท่านเป็นแบบนี้ท่านดูเถอะ ท่านดูให้ดีนะผมกับคุณดูไปพร้อมกันนะ ท่านเชื่อไหมว่าตรงเนี้ยเคยออกคลิปเมื่อปีที่แล้วนะตรงเนี้ยจะเป็น พญาพญาบินองค์หนึ่งท่านดูเถอะ เนี่ยพญาบินยกขาเนี่ยตรงเนี้ย เขาจะเป็นลายแปลงรูปกับปลุกเสกเหมือนสมเด็จโตฮะผงแบบเดียวกันครับท่านดูตรงนี้ก็จะเป็นพญาครุฑบินหรือเนี่ยที่ที่มีปีกบินยกขาข้างหนึ่งอะท่านดูนะต้องเอียงอีกนิดเอียงอีกนิดนะตรงนี้เอียงอีกนิดเนี่ย ตรงนี้เป็นลายแปลงรูปจะเป็นรูปอะไรก็ได้ท่านดูนะฮะ แล้วแต่แล้วแต่ท่านเห็นนะท่านดูฮะ ท่านดู ทิวไม้ท่านดูผิวนะฮะ ทิวไม้วิ่งลงมาตรงจมูกแล้วผงวุ้นท่านดูผงวุ้นลอยนะเหมือนหลวงหลวงพ่อเอี่ยมมาวัดหนังผงผุดมาได้ยังไงนะฮะท่านดูนะ เหมือนหลวงพ่อกลั่นวัดพญาแต่ผงผุด ได้ยังไงเหมือนพระรอดกรุมหาวันที่นำเสนอมาท่านดู สองพันสามร้อย กว่าท่านนะ ครั้งหรือไงเนี่ยครั้งครั้ง เนี่ยแล้วท่านดูหน้าท่านเนี่ยฮะ ดูหน้าท่านเนี่ยฮะท่านดูเลยแล้วเนี่ยเหมือนพระรอดอ่ะดูแค่หมวกตรงนี้ฮะรอยพับรอยย่นก็เนี่ย นี่เป็นร้อยปีขึ้นไปเขาถึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้สิ่งแวดล้อมท่านดูแล้วเขาสะบัดไปที่หมวกท่านเห็นหมวกเขาโอ้โหท่าน โอ้โหเก้านาทีกว่าแล้วท่านดูฮะ เนี่ยผมพยายามนิ่งอยู่นะอ่าผมนิ่งให้ท่านดูนะฮะนิ่ง แล้วท่านดูนะฮะ ท่านดูความงามของของของผงสุพรรณนะท่านดูนะฮะ ได้ไหมเหมือนพญาอะไรบินอยู่ตรงตรงข้างข้างล่างจมูกท่านเห็นไหม นะยกยกปีกขึ้นสองข้างนะฮะหน้าอกยื่นออกมา เหมือนพระพุทธองค์นะบิน แบบท่านดูดูปีกแล้วตรงปีกก็เป็นเป็น เป็นผงผุดมาเป็นเม็ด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 เหมือนเหมือนเหมือนสายฝนท่านดูนะฮะ ท่านดูเหมือนเหมือนสายฝนนะท่านดูนะเนี่ยผงก็ผุดจากเส้นจานยันนะจานเยอะท่านดูนะฮะเป็นวิ่งวิ่งเป็นเส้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 นเป็นเป็นเม็ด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 ลงมาท่านดูนะฮะผมพยายามนิ่งนะพยายามเรียนท่านให้เข้าใจนะฮะ ให้ดูไปด้วยกันนะฮะเนี่ยเนี่ยตรงนี้ ปั๊บดึงปั๊บปั๊บ พยายามครับเนี่ยเนี่ยคุณดูนะเป็นเม็ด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 เป็นไข่ปลาวิ่งลงมาท่านดูนะฮะ ท่านดูนะฮะเป็นไข่ปลาวิ่งมาทั้งองค์เป็นเป็นเป็นสายฝนนะเป็นเม็ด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 ผงครับผงห้าประการเหมือนสมเด็จครับ ผมบอกผงเหมือนกับทุกกลุ่ทุกสำนักเลยขนาดเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเหรียญไอ้หลวงปู่ไข่นะผงทั้งเหรียญนะฮะเป็นเม็ดอย่างนี้ทั้งเหรียญนะเนี่ยแต่ผมพยายามจะถ่ายท่านดู ท่านจาร มือนิ่งมาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน หลวงพ่อกลั่นจาน แน่นเลยนะฮะเห็นชัดเลยนะ นะแล้วผงผุดหลวงหลวงพ่อกลั่นวัดพญาท่านไปดูนะผงผุดนะแล้วถวายดอกบัว นะขาโต๊ะเป็นมิติก็ไปดูขาโต๊ะเนี่ยพับไปพับมาขาหลังนะท่านดูหน้าพระแท้เลยพระอะไรก็แท้เหมือนพระบูชา ถ้าท่านดูช่างเนี่ยยุคนั้นเขาแกะแกะพระพักยังไงท่านดูนะฮะ นะไม่ต้องไปเข้าเครื่องนะฮะ เครื่องตรวจไม่ได้ให้เห็นบอกตรวจพระพุทธรูป โคมแม่น้ำอะไรตรง นะโผล่มาเนี่ยหลายพันปีก็ต้องดูเอานะท่านดูนะฮะเป็นไปได้ไหม นะสิ่งที่เป็นไปได้กับสิ่งแวดล้อมสีพระท่านดูนะท่านดูสีพระเลยครับ ท่านดูสีพระสีเรียกสีเดียวกันนี่ไปไม่รอดนะท่านท่านดูแค่สีพระอะไรท่านดูนะฮะ สีที่แตกต่างท่านจะเห็นผงเลยฮะ นะสีที่แตกต่างมือโทษนะสั่น นะท่านดูดิฮะ ผมพยายามเรียนท่านให้ชัดนะฮะ เนี่ยพยายามท่านดูนะฮะเนี่ยพยายามนะเหมือนอะไรบินอยู่ตรงปากท่าน ผมพยายามนะเดี๋ยวเอาเท่าไหร่เท่านั้นนะ ท่านดูนะครับ นะวันนี้วันพระใหญ่นะครับพระตรัสรู้ ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานฮะ สวดนะครับบทพุทธคุณครับอิติปิโสครับ ท่านดูจะสวยไหมท่านดูนะฮะ เราพอก่อนนะฮะเหนื่อยเหมือนกันนะท่านดูนะฮะสิบสองนาทีกว่าแล้ว ท่านดูดิครับ ท่านดูสวดทรงองค์เอวดูดูพระเขาหดท่าน เหมือนท่านดูสมเด็จเนี่ยท่านดูแล้วจะเป็นบล็อกไม้แล้วจะเป็นสีที่แตกต่างกันแล้วดูผงเนี่ยท่านครับผงนี่ผุดขึ้นมาทั้งองค์ท่านดูนะฮะ นะเหมือนเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเจอนะฮะเสมาใบเสมาดูใบเสมาขวามือเรานะฮะปลายใบเสมาท่าน นะเขาเขายาวครับเขาเขายาวครับเขายาวสองเส้นนะอันนั้นเขายาวไม่ถึงครับ แล้วพอเจอจุดนั้นจุดเดียวนะท่าน เจอทั้งเหรียญเลยครับเราศึกษากันนะฮะจริงเท็จเราศึกษากันนะครับ เราขออภัยเลยนะฮะจริงเท็จเราขออภัยนะ ต่างคน